สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับโทนบางแคนะครับ มา ดูพระกันส่องพระกันครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรามาส่องพระกันพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วบ้างครับแจ้งกันให้ทราบนิดหนึ่งครับโอเคเห็นคอมเมนต์แล้วนะครับโอเคมาแล้วครับคุณออตโต้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับภาพเสียงชัดไหมครับ ภาพเสียงชัดไม่ชัดบอกกันเนาะวันนี้เราก็จะนำความรู้ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับของเมืองไทย มาให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้นะได้เข้าใจกันนะครับโดยผม ผมจะนำพระเครื่องที่ เป็นที่นิยมในวงการเป็นพระเครื่องที่หายากในวงการเป็นพระเครื่องที่ มีความนิยมนะครับแล้วก็ มีความรู้ความ ความเข้าใจนะครับที่ที่เข้าใจ ให้มันตรงกันนะครับคือได้ความรู้เป็นภูมิคุ้มกันในการ ในการในการ ศึกษาเรื่องพระเครื่องต่อไป นะครับสวัสดีครับคุณต่อศักดิ์สวัสดีพี่สุพจน์ผมทองนะครับพจน์เมืองนนท์ของเรานะครับ สวัสดีคุณโตมอนครับโกเพียงรักสวัสดีครับต้อยเพชรเหล็กครับ สวัสดีคุณโคสอนนะครับโคสอน ณัฐกิจครับ ช่วงนี้วงการพระเป็นไงบ้างครับวงการพระก็เป็นของของเขาครับก็เป็นก็เป็นปกติครับไม่ได้เป็นอะไรครับ วงการพระก็ ผมผมผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าวงการพระนี่จริงๆแล้วยั่งยืนนะ ยั่งยืนนะครับ อ่าบางท่านก็ไปบอกเงียบไปบอกอะไรผมว่าแล้วแต่คนนะ ผมว่ามันก็เป็นปกติแหละนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณภาพนะครับ มันอยู่ที่คุณภาพแล้วก็ ความเข้าใจนะครับการประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้สำคัญนะครับโอเคสวัสดีครับติดรายการนี้มาก <laughs> ขอบคุณครับพี่พศครับโอเคครับ นะครับ จริงๆแล้ววงการพระ จริงๆแล้วผมว่ายั่งยืน ยั่งยืนที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับผมนะเออผมอาจจะอยู่ในวงการพระมานานก็จะเห็นมา เห็นวิกฤตการณ์หลายๆอย่างมานานนะครับ เออต้องบอกอย่างนี้เห็นวิกฤตการณ์หลายๆอย่างมานานเห็นมาทุกแบบเห็นมาทุกรูปแบบครับ สวัสดีครับแชร์เป็นค่าครูค่าดูครับที่มอบความรู้ความปรึกษาขอบคุณครับแชร์เป็นค่าครูกัน แชร์เป็นค่าดูกันไม่ได้ต้องการอะไรครับผม ผมมาทำคลิปผมมาไลฟ์สดเนี่ยนะครับผมไม่ต้องการ อะไรมากไปกว่าการแชร์การไลฟ์เท่านั้นเองนะครับซึ่งบอกต่อเป็นการแชร์เป็นเป็นการบอกต่อการไลฟ์เป็นให้กำลังใจนะครับผมก็จะนำพระเครื่องมาให้ดูทุกวันมาสอนเทคนิคทุกวันนะครับมาแบ่งปันความรู้ทุกวัน นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเข้ามาดูเถอะครับแชร์ไปเถอะครับความรู้ทั้งนั้นนะครับผมมีความรู้แค่ไหนคุณมีความรู้แค่นั้นถ้าคุณดูผมจบนะครับถ้าคุณดูผมจบคุณได้ความรู้เท่าที่ผมมีนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะนำพระเครื่องสุดยอดพระเครื่อง ผมถือว่าเป็นพระอริยะนะครับ อ่า เบื่อขายพระเป็นกิโล ขายพระเป็นกิโลคืออะไรครับ คุณชันชัยมีความมีความมีอ่าที่บอกว่าขายพระเป็นกิโลนี่หมายความว่าอะไรผมขายพระเป็นกิโลผมขายพระเป็นองค์ นะครับผมขายพระเป็นองค์ผมไม่ได้ขายพระเป็นกิโลนะครับ อ่าพระเป็นกิโลพระไม่ใช่มะม่วงนะครับมันขายมันเป็นกิโลนะครับหรือเป็นทุเรียน นะครับ อืมความเข้าใจคิดใหม่ครับคิดใหม่เชื่อผม คิดใหม่ นะครับ บางทีท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ผมว่าผมว่าท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ บางคนก็ทำไม่ได้แบบคนอื่นเขานะครับก็มีแบบเออเนาะ อย่าไปสนใจเลยคนพวกนี้นะ นะครับ อย่าไปอย่าอย่าไปซีเรียสนะครับไม่ชอบอย่าดูผมเชื่อผมไม่ชอบออกไปครับเชื่อผม ไม่ชอบผมอย่าดูผมนะครับอ่าไม่ชอบผมอย่าดูผมผมทำผมทำทุกอย่างตามใจผมครับ คือผมจะสอนพระผมสอนตามใจผมผมไม่ได้สอนใจตามใจท่าน ถ้าผมสอนตามใจท่านเนี่ยวันวันหนึ่งก็สอนไม่หมดนะครับ โอเค อืมคือไม่ชอบก็อย่าว่าอย่าด่ากันเชื่อผม นะครับไม่ชอบก็ออกไปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมาก อ่า ไม่ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น ไม่ชอบก็ออกไปนะครับไม่ชอบหน้าก็ไม่มองกันแค่นั้นเองไม่ชอบก็ไม่คุยกันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ เออเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ คนเราเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยมันจะให้ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันไม่ได้หรอกนะครับมีความรู้สึกเหมือนกันไม่ได้หรอก วันไหนถ้าผมถ้าถ้าผมปกติดีผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะจะพูด พูด พูดแนวๆอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าวันไหนไอ้นี่ผมก็จะ ใจร่มใจร่มไม่ต้องกลัวผมผมไม่ได้ขึ้นง่ายๆไม่ขึ้นง่ายๆหรอกแต่บางทีรำคาญ รำคาญ นะครับรำคาญคนพวกนี้เนาะ เออก็โอเคไม่ชอบก็อย่าไปดูเรา แอดอะไรอัดออกไปแค่นั้นเองไม่ชอบผมไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะครับ เออโอเคครับเดี๋ยวผม เจ้าพระรูปหนึ่งนะครับพระนี่ก็คือพระท่านเจ้าคุณนรราชมานิตนะครับท่านเจ้าคุณนรเป็นพระอริยะนะครับผมเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยะนะเพราะว่าพระเจ้าคุณนรเนี่ยท่านเป็นพระที่ไม่สะสมทรัพย์นะครับไม่สะสมทรัพย์สินนะครับไม่ไม่หวังในลาภยศนะครับไม่สนใจในความเจ็บปวด คุณเชื่อไหมครับว่าพระท่านเจ้าคุณนรเนี่ย ท่านป่วยเนี่ยนะครับท่านป่วยเนี่ยคอท่านเป็น คล้ายๆเป็นเป็นมะเร็งเป็นฝีอะไรสักอย่างเนี่ยที่คอพอกตรงนี้ นะครับอ่าลูกศิษย์ท่านนะครับ ลูกศิษย์ท่านนะครับ อ่า บอกว่าลูกศิษย์ท่านเป็นหมอนะครับบอกให้เจ้าท่านเจ้าคุณนรเนี่ยไปรักษาคุณเชื่อไหมครับว่าท่านเจ้าคุณนรตอบกับลูกศิษย์ อ่าคุณหมอท่านนั้นว่า ไม่เป็นไรฉันฉัน อ่าฉัน ฉันต้องใช้กรรมมันเป็นกรรม ท่านไม่ได้สนใจเรื่องความเจ็บปวดท่านไม่สนใจว่ามันทุกข์ทนทรมานขนาดไหนนะครับ แล้วท่านเป็นพระที่มีคนเอาพระไปให้ท่านปลุกเสกนะครับมีคนเอาพระไปให้ท่านปลุกเสกท่านบอกบอกกับลูกศิษย์ว่าโอ้ฉันเสกพระไม่ได้หรอก ฉันอธิษฐานให้แล้วกันพระของพระเครื่องของท่านทุกอย่างจึงเป็นพระที่ใช้การอธิษฐานเท่านั้น นะครับใช้การอธิษฐานเท่านั้น ไม่มีการปลุกเสก เจ้าคุณนอไม่เคยปลุกเสกพระนะครับเพราะท่านบอกเองว่าท่านไม่สามารถปลุกเสกได้เพราะพระพระพุทธเจ้าดีอยู่แล้วนะครับไม่มีใครเสกได้แต่อธิษฐานขอพรได้ อ่า นะครับอธิษฐานขอพรได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องบอกเลยว่า พระเจ้าคุณนอทุกองค์นะครับพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ราชมานิตเนี่ย ท่านใช้การอธิษฐาน อธิษฐานขอขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อ่าขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับผมถึงบอกว่าพระท่านเป็นพระที่บริสุทธิ์มากนะครับ ท่านเจ้าคุณนรนี่เป็นพระเป็นพระพระ พระอริยะที่บริสุทธิ์มากผมบอกได้เลยว่าเป็นพระอริยะที่บริสุทธิ์มาก วันนี้ผมจะนำพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอนะครับมาให้ท่านได้ดูหนึ่งองค์นะครับซึ่งผมประมูลพระท่านเจ้าคุณนอไปเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับแต่วันนี้ผมจะนำพระท่านเจ้าคุณนอเป็นเหรียญโภคทรัพย์เหรียญเนื้อทองคำซึ่งมีน้อยนะครับซึ่งมีน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเราไปดูกัน โอเค ขออนุญาตกลับหน้าจอนะครับ อ่า ขออนุญาตกลับหน้าจอนะ โอเค ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมว่าผมเชื่อท่านว่าเป็นอรหันต์ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะออกมานะ นี่คือเหรียญท่านเจ้าคุณนอนะครับ อ่า นี่คือเหรียญทองคำ เป็นเหรียญที่มีน้อยมากนะครับต้องบอกว่ามีน้อยมาก ต้องบอกว่าเหรียญทองคำท่านเจ้าคุณนอเนี่ยมีน้อยมาก เหรียญนี้นะครับสร้างโดยพระมหาสงัดนะครับ อ่า สร้างโดยพระมหาสงัดนะครับ อ่าออกแบบนะครับควบคุมการสร้างโดยพระมหาสงัดนะครับออกแบบและจะผลิตโดย โรงกษาปนะครับโรงกษาปนะครับ อ่ ลงกระสาบโดยลงกระสาบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเหรียญนี้ผมต้องบอกให้เลยว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมแต่โบราณ นะครับเหรียญนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ด้านหน้าเนี่ย จะเขียนว่าธรรมวิตโกนะครับธรรมวิตโกนะครับธรรมวิตโก ด้านหลังนะครับจะเขียนว่าเป็นยันนะครับ อ่าเขียนด้านหลังจะเขียนเป็นยันนะครับเป็นยันน้ำเต้าหรือว่ายันที่ประจำองค์ของ อ่าเป็นยันครูของของอาจารย์ท่านก็คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ นะครับ อ่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ โอเค เหรียญนี้เนี่ยต้องบอกเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น เหรียญนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญหายากนะครับเป็นเหรียญหายาก อ่าเป็นเหรียญหายากนะครับไม่ค่อยเจอ นะครับไม่ค่อยพบเจอในวงการเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับเหรียญกระสาบเนี่ยผมจะบอกให้เลยการทำปลอมเนี่ยทำปลอมได้ไหมทำปลอมได้นะครับแต่ไม่มีทางเหมือนนะครับเพราะเหรียญกระสาบเนี่ย ปั๊มด้วยเครื่องมือด้วยเครื่องเครื่องมือที่ทันสมัย นะครับอ่า ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทำปลอมเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับจะทำได้ยากมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับเราวันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับสิ่งแรกที่คุณหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับคุณต้องดูนะครับให้ผิวตึง อ่าจำไว้เลยผิวต้องตึงนะครับ อ่าจะต้องตึงจะไม่มี อ่าจะไม่มีผดไม่มีกากไม่มี อ่าไม่บวมนะครับผิวต้องตึงไม่มีผดไม่มีกากนะครับแต่เหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยจะมีความนูนของความนูนขององค์เหรียญเนี่ยนิดนึงช่วงระหว่างกลางตรงหน้าเจ้าคุณนอนะครับ อ่า นะครับอ่าเหรียญนี่เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคือชื่อเหรียญดีมากโภคทรัพย์ทองคำ นะครับโอเค เวลาเราส่องเข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณส่องนะ โอ้โหทองคำนี่มันอ่า คุณดูนะเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะโอ้โหส่องยากมากเป็นเป็นเป็นทองคำนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับคุณดูในเม็ดตา อ่ะคุณดูครับ การแกะเม็ดตาเนี่ย อ่ะคุณดูเม็ดตาเห็นไหม คุณเห็นไหมครับ ริมขอบตานะครับตำหนิในเหรียญรุ่นนี้นะครับริมขอบตาด้านใน นะครับจะมีเม็ดติ่งอยู่เม็ดหนึ่งเล็กๆนะครับเล็กๆนะครับ อ่า อ่าเวลาเขาเรียกว่าหางคิ้วด้านใกล้จมูกนะหางคิ้วจะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดนี้จะคมมาก นะครับเม็ดนี้จะคมมากเดี๋ยวผม เอียงอย่างนี้อ่าโอเค โอ้โหเหรียญทองคำมันแสบจริง นี่ครับ เม็ดตรงนี้นะครับจะคมมากนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ปลายปากกาผมเนี่ย อ่าเห็นบ่ไม่รู้ เนี่ยครับ เนี่ยเม็ดตรงนี้นะครับเม็ดตาตรงนี้เนี่ย จะคมมากนะครับจะคมมาก นะครับ จะคมมาก นะครับอ่าเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูนะ ผมจะให้ดูเห็นไหมครับเม็ดอ่าเม็ดตาข้างในนะ และเม็ดตานอกเนี่ยครับจะลึกและคมเห็นไหมครับ อ่าเม็ดตานอกเนี่ยจะจะลึกและคม เส้นตรงหัวตาคมๆถูกต้องครับถูกต้อง นะครับอ่าเม็ดตานอกเนี่ยจะลึกและคมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับคุณดูนะครับ คุณดูบริเวณคิ้วนะครับ บริเวณคิ้วของท่านเจ้าคุณนออ่าบริเวณคิ้วนะ บริเวณคิ้วเนี่ยจะมีขน มีจะมีจะมีขนคิ้วที่คมมากและเป็นหนาๆเป็นเส้น มันจะส่องยากหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเป็นทองคำนะมันเงามันสะท้อนสะท้อนแสง อ่าเห็นไหมครับ อ่ะมืดไปเลย อ่ะเนี่ย เวลาอ่าคุณดูเนี่ยเวลาส่องเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันจะมีเส้นเส้นก็ริ้ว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 ที่เป็นที่เป็นขนตาเนี่ยอ่าเป็นคิ้วเนี่ยเส้นคิ้วข้างบนเนี่ยจะแบบจะจะเว็บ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 คมมากนะครับโอเค แล้วคุณดูนะครับ ตรงจมูก ตรงนี้ อ่ะคุณดูตรงจมูกตรงนี้ ตรงจมูกตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีเส้นที่วิ่งเข้ามาคู่ คู่นี้เนี่ยต้องคมชัดเลยนะครับ เส้นคู่เนี้ยเนี่ยเนี่ยเส้นคู่เนี้ย เห็นไหมเอ่ย อ่า เนี่ยเส้นคู่นี้ครับโอเคเนี่ยเส้นคู่นี้จะคมมาก นะครับของเก๊มีนะครับแต่ของเก๊ไม่คมนะ โอเค คือต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้มีความนิยมแต่โบราณก็เลยมีเก๊นะอ่าเห็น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 เส้นตรงจมูกไหมครับ อ่าตรงจมูกครับเห็นไหมเห็นเส้นไหม เส้นจะคมมาก เส้นเส้นที่พาดจมูกตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยผมจะแหมผมจะอ่าเห็นไหมครับ จะคมมากเห็นไหมครับคมมาก แล้วจมูกเนี่ยนะครับจะเป็นสันแบบที่บอกครับเป็นสันเลย เป็นสันแล้วคมมากนะครับ เป็นสันแล้วคมมากครับคมมาก อ่ะ นะครับ ตอนนี้คุณมาดูตรงนี้ครับ อันนี้เก๊ไม่ติดนะครับเก๊ไม่ติดเนี่ยตรงเนี้ย ใต้คอเนี่ยนะครับ ใต้คอเนี่ย มันจะมีเม็ดกลมๆอยู่เม็ดหนึ่งเล็กๆนะครับ นูนออกมาเลยตรงเนี้ย เราจะเห็นได้ชัดแล้วตรงเส้นคอตรงตึงๆเนี่ยนะจะเป็นสันเลยนะครับเก๊เม็ดนี้นะครับ ไม่ติดนะไม่ติดผมผมเคยเห็นเก๊ที่เป็นนวะนะ ไม่ติด อ่ะ อ่าเห็นไหมครับเห็นนะอ่าเป็นติ่งนะครับ ใต้คอ เห็นไหมครับ แหมมันเป็นสีสีมันเพี้ยนนะนะ โอเคนะครับโอเค นะครับ พอดูตรงนี้เสร็จแล้วตำหนิบนเหรียญแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบขอบพวกนี้เนี่ยพวกขอบขอบลายลายพวกนี้ลายด้านนอกเนี่ย จะปั๊มแล้วซ้อนๆส่วนใหญ่จะซ้อนอ่าเดี๋ยวคุณดู เห็นไหมครับ ปั๊มแล้วซ้อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยปั๊มแล้วซ้อนๆนะครับซ้อนๆเนี่ย ส่วนมากจะปั๊มแล้วซ้อนๆอ่าโอเค ตำหนิในเนื้อทองคำมีทุกเนื้อไหมผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีทุกเนื้อไหม อ่า แล้วคุณแล้วคุณดูครับ ที่ตัวหนังสือนะครับเนี่ย ตรงวอแหวนเนี่ยนะครับตรงวอแหวนเนี่ยมันจะมีเส้นผ่าไปถึงกอไก่เลย ต้องดูต้องดูค่อยๆดูนะ อ่าตรงวอแหวนเห็นไหม มันจะมีเส้นเหมือนวงเดือน เนี่ย มีเส้นเหมือนวงเดือนผ่าไปถึงกอไก่เลย แล้วมันจะต้องคมมากนะครับ เห็นไหมครับ ผ่าตอเต่าผ่ากอไก่ไปถึงนี่เลยครับ เส้นข้างล่างต้องคมมากนะ อ่า แล้วเส้นนี้นะครับเส้นแตกตรงนี้ ตรงวอแหวนไปถึงท่านเจ้าคุณนอนตรงนี้ โอ้โหคมเป็นเส้นขนแมวเลย คมมากๆ เห็นไหมครับเห็นนะ เนื้อทองคำน่าจะเป็นเนื้อแรกที่ถูกปั๊มถูกไหมครับถูกต้องครับถูกต้องครับ อ่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเนื้อแรกๆที่ที่ปั๊มนะ โอเค นะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับ คุณมาดู อ่ะ สุดท้ายนะครับคุณดูสันขอบสัน สันตรงนี้นะครับ สันตรงนี้นะครับทุกอันนะครับทุกอันนะครับ อ่า จะจะตั้งเป็นสันเลยจะตั้งเป็นสันนะครับ จะตั้งเป็นสันเลย แล้วตรงนี้เนี่ย มันจะเว้านิดนึงเนี่ยตรงสังกตินิดเดียว นะตรงนี้จะจะเว้านิดนึงนะครับ อ่านี่ตรงนี้ตั้งเป็นสันนะครับแล้วตรงนี้จะเว้านิดนึง โอเคนะครับอันนี้ดูหน้าเหรียญแล้วนะครับดูหน้าเหรียญแล้วดูหน้าเหรียญแล้วเราพลิกไปดูข้างหลังครับ อ่า พลิกไปดูข้างหลังครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวจมลงไปนะครับเป็นตัวจมลงไปเป็นยันน้ำเต้าแล้วเป็นตัวจมลงไป นะครับ คุณดู ผมจะให้คุณดูนะครับ อ่า เป็นตัวจมลงไปเนี่ย ตัวจมในหนังสือพวกนี้นะครับมันจะมีเสี้ยนอยู่ข้างใน เนี่ยมากๆไม่มากก็น้อยมีทุกช่องนะครับเป็นเสี้ยน เป็นเสี้ยนของเส้นพิมพ์ นะครับที่เขาเป็นต้องบอกว่าเป็นบล็อกกระสาบอะเนาะมันเวลาแกะพิมพ์หรือว่าอะไรมันก็จะ ก็ก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านส่อง เห็นไหมครับ ในช่องเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยน ยิบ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 เนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้เวลาใช้กล้องส่องเหมือนตัวนูนเลย อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเสี้ยนเป็นเส้นนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับในในตัวหนังสือตัวยันนะ พวกนี้จะต้องเป็นเสี้ยนเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อ่าเป็นเส้นเป็นเสี้ยนแบบนี้นะครับ แล้วผิวจะต้องตึงมากนะครับเพราะเป็นบล็อกกระสาบผิวจะต้องตึงมากคุณดู นะครับ อ่ามันจะดูดูให้ผิวตึงๆนะครับดูให้ผิวตึงๆนะครับเพราะว่าเป็นบล็อกกระสาบมันจะมันมันใจนี่ไม่ได้นะครับ อ่า เป็นบล็อกกระสาบมันจะมันจะไม่สามารถที่จะไม่ตึงได้นะครับ อ่า มันจะต้องตึงมากนะครับจะต้องตึงมากสุดท้ายครับสุดท้ายพวกนี้นะครับเหรียญทุกเหรียญเนี่ยจะต้องจบที่ขอบเหรียญ คุณดูนะครับขอบเนี่ยจะเหมือนเหรียญบาทนะครับถ้าใครมีเหรียญบาทเหรียญห้าอยู่ในมือนะครับหยิบขึ้นมานะครับ ขอบสตางค์ นี่คือขอบสตางค์ครับ อันนี้คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับขอบสตางค์ นะครับมันจะเป็นขอบเดียวกับเหรียญห้าเหรียญบาทเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาปั๊มในโรงกระสาบนะครับ ในร่อง ในร่องนะครับในร่อง ในร่องนี้นะครับในร่องฟันเฟืองเนี่ยมันจะมีเสี้ยนวิ่งทุกอัน ในร่องของแต่ละร่องเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนวิ่ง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 คือสอบฟันเฟืองตัวตัดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู ท่านเห็นไหมครับเห็นไหม มีเสี้ยนวิ่งนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเสี้ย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 นอย่างนี้นะครับเก๊ทำไม่ได้นะครับ อ่ามีเสี้ยนทุกอันเห็นไหมครับนี่ขอบนี่คือจุดจ่ายตังค์เลย นี่คือจุดจ่ายตังค์ครับ อ่าเห็นไหม เห็นนะครับ โอเคเป็นเสี้ยนวิ่งนะเห็นไหมนะ เป็นเสี้ยนวิ่งตามร่องไปคือเขาเรียกว่าบล็อกกระสาบ บล็อกกระสาบมันจะมีเสี้ยนอย่างนี้ทุกอันถ้าใครมีเหรียญห้าเหรียญบาทอยู่ในมือนะครับหยิบขึ้นมาท่านดูในร่องนะครับมันจะมีเสี้ยนแบบนี้ทุกอันนี่คือบล็อกกระสาบ นะครับนี่คือบล็อกกระสาบนะครับมันจะมีเสี้ยนวิ่งทุกอัน นะครับอ่าถูกไหมครับ เส้นวิ่งในขอบในครับในขอบร่องถูกต้อง อ่าทุกอัน อ่าถ้าลองเอาเหรียญบาทที่เหรียญบาทเหรียญห้าที่ท่านถืออยู่นะครับในกระเป๋านะครับมาส่องดูนะครับมันจะมีขอบเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นๆอย่างนี้ นะครับนี่คือร่องของเหรียญกระสาบเก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ทำไม่ได้ เก๊ความคมของเสี้ยนนี้ไม่มีไม่คมครับอ่าเห็นไหมมีเสี้ยนคมๆเห็นไหม คมๆเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยดูง่ายๆครับ โอเค นี่ก็คือเหรียญเจ้าคุณนอธรรมวิตโกนะครับเหรียญโภคทรัพย์เนื้อทองคำ ซึ่งเป็นเหรียญหายากนะครับราคาถ้านวะเนี่ยถ้าเป็นนวะเนี่ยน่าจะหลักหมื่นต้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยน่าจะอยู่หลักอ่าน่าจะอยู่หลักแสนแสนกลางๆนะครับเหรียญเหรียญทองคำเนี่ยอยู่หลักแสนกลางๆนะครับแล้วแต่ความสวยอ่าสภาพนี้ก็ประมาณสักสี่ห้าแสนบาทนะครับใครมีก็เสนอมาได้ครับผมรับเช่านะครับถ้ามีสวยๆแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสุดยอดนะครับของของเจ้าคุณนออีกเหรียญหนึ่งก็ว่าได้นะครับพระเจ้าคุณนอเนี่ย อ่าขอ กล้องจับกล้องครับ พระเจ้าคุณนอเนี่ยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับพระเจ้าคุณนอธรรมวิตโกเนี่ยท่านเป็นพระอริยะนะครับแล้วผมเชื่อว่าท่านเป็นอรหันต์ด้วยซ้ำนะครับท่านไม่สนใจในความเจ็บปวดไม่สนใจในลาภยศไม่สนใจในความลำบากความทุกข์นะครับท่านไม่สนใจเพราะนั้นเนี่ยเป็นพระที่น่าพระเครื่องที่น่าสะสมนะครับผมก็ยังแอบหวังว่าจะมีใครสักคนนะครับขึ้นมาปฏิวัติวงการนะครับแล้วก็ อ่า อ่าจัดทำหนังสือท่านเจ้าคุณนอขึ้นมานะครับท่านใดนะครับอย่าง หลายๆท่านที่นับถือท่านเจ้าคุณนอเนี่ยถ้ามีพระของท่านท่านเจ้าคุณนอเยอะๆเนี่ยควรจะนำนะครับควรจะนำมาทำเป็นหนังสือนะครับถ้าใครทำหนังสือนะครับผมยินดี ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับในในในเรื่องของพระเจ้าคุณนอนะครับอ่าช่วยกันทำได้นะครับช่วยหาข้อมูลนู่นนี่นั่นได้ผมเชื่อว่าท่านสุดยอดอีกหนึ่งรูปนะครับเป็นพระอริยะที่สุดยอดอีกหนึ่งรูป นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับท่านเจ้าคุณนอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสมัยที่อ่าสมัยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยพระเจ้าคุณนอบางรุ่นเนี่ยนะครับอ่าแพงกว่าหลวงปู่โต๊ะอีกนะครับแต่ว่าด้วยลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ไม่เยอะเท่าหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งซึ่งก็เลยทำให้ราคาเนี่ยอ่าไม่ได้แพง อ่าไม่ได้แพงเหมือนหลวงปู่ทิมเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับพระบางอย่างนะครับหลวงปู่ทิมเนี่ย สมัยก่อนนะครับเจ้าคุณนอแพงกว่าหลวงปู่ทิมเยอะนะครับทุกวันนี้ราคาห่างกันเลยนะครับหลวงปู่ทิมเล่นทุกรุ่นนะครับเล่นทุกรุ่นบางเจ้าคุณนอบางรุ่นโอ้โหที่สวยๆงามๆเนี่ยยังไม่เล่นเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆเราก็เล่นเราเล่นเชิงอนุรักษ์นะครับไม่ได้สนใจว่า อ่าไม่ได้สนใจ เหรียญพอคอใครปลุกเสกครับพี่โทนเจ้าคุณนอปลุกเสกครับปีเก้าห้านะครับปีเก้าห้าเจ้าคุณนอธรรมวิตโกเนี่ยเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็ได้ได้ความรู้เรื่องราวบางๆนะครับก็เป็นข้อมูลที่เอามามอบให้กันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมีพระอะไรนะครับที่จะมาสอนที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับคอยติดตามกันวันนี้ผมโทนบางแคต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ